G-View Advice ASRock King ไอ ที Network Ozone Gaming Gear Seagate สวัสดีครับ พบกับอิงที่ OverclockZone นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวเคสอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเคสระดับเทพเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคนที่ใช้แพลตฟอร์ม Mini ITX นะครับ เคสที่มากับอิงวันนี้ก็อาจจะเป็น Thermaltake Core X1 นะครับ ซึ่งตัวนี้จุดเด่นของเขาเลยหลักๆ ก็คือขนาดของเขานะครับที่เป็นเคสทรง cube แล้วก็ขนาดไม่ได้เล็กเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือการปรับแต่ง Modify หรือว่าการใส่อุปกรณ์อะไรต่างๆ แม้กระทั่งชุดน้ำก็สามารถจัดได้เต็มจะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูกันครับ มาเริ่มกันที่ Dimension ของตัวเคสกันก่อนนะฮะ อย่างแรกเลยก็คือในส่วนของส่วนสูงนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับหรือว่า สิบหกจุดแปด นิ้ว แล้วก็ความกว้างนะครับ อันนี้จะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบมิลลิเมตรหรือว่า สิบเอ็ด นิ้ว และความลึกนะฮะทางด้านข้างจะอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับหรือว่า สิบแปดจุดห้า นิ้ว หน้าเคสนะฮะ จะเห็นว่าเป็นเคสที่เออดูแล้วมันทรงมันเหมือนเคสทรง cube ยังไงไม่รู้นะฮะแต่ก็ไม่ cube ซะทีเดียวนะครับอันนี้จะเห็นว่ามีส่วนสูงมากกว่านะครับโดยที่ข้างหน้าจะมีตะแกรงนะฮะตะแกรงพวกนี้ก็เป็น ventilation hole นั่นแหละครับหรือว่ารูพวกรับอากาศอะไรอย่างนี้หลักๆที่เราจะเห็นก็คือมีโลโก้ Thermaltake อยู่ตรงนี้ แล้วก็เบช่องเสียบ ห้าจุดสองห้า นะครับตรงนี้อยู่ สอง อันนะฮะแต่ว่าก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวขายจริงเขาจะมีมาให้ สอง อันหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องเป็นข้อตินิดนึงกับของที่เราได้มาได้มาตัวเดียวนะฮะสำหรับบางคนที่เขาอาจจะไม่ใช้ ซี ดี ROM ดี วี ดี ROM อะไรก็โบสิครับตรงนี้ก็ไม่รู้จะต้องหาอะไรมาปิดหน่อยนะฮะหมุนทางด้านข้างนะครับ เป็นฝาใสแต่ว่าฝาใสตัวนี้นะครับเราสามารถย้ายไปอีกฝั่งได้ด้วยนะฮะโดยที่เราสามารถปลดล็อก thumb screw นะครับตรงนี้คือ thumb screw นะฮะอย่างที่เห็น ก็คือเวลาเราแกะนะครับเราสามารถไขได้ด้วยมือเปล่านะฮะก็ไม่ต้องใช้ไขควงไขควงอะไรเลย และข้อดีของเขานะครับลองดูกันดีๆนี่เลยนะฮะถ้าเราไม่ดึงออกมามันก็จะไม่ร่วงนะฮะ ก็คือห้อยไว้ตรงนี้อย่างที่เห็น ข้อดีของเขาตรงนี้ก็คือไม่ร่วงและมันไม่หายนะฮะคือประเด็นหลักๆเลย ฝาเคสนะครับสามารถกลับด้านไปไว้อีกฝั่งได้สำหรับคนที่ต้องการจะโชว์ของอีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบทางด้านในนะฮะการวางบอร์ดนะครับอย่างที่กล่าวไปตอนเปิดรายการก็คือเจ้าเคส Core X1 ตัวนี้จะเป็นเคสที่รองรับแบบ Mini ITX เท่านั้นนะฮะจะหาพวกบอร์ด ATX อะไรมาใส่ไม่ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้แพลตฟอร์มพวกเกมมง gaming ก็มีเยอะนะครับสำหรับ Mini ITX การติดตั้งอะไรก็ได้หลากหลายนะครับตรงนี้สามารถถอดและเคลื่อนย้ายได้นะครับแล้วแต่ความถนัดของเรา ทางด้านหลังนะครับดูจากรูปทรงคร่าวๆนะครับจะเห็นว่าตัวนี้เป็นบอร์ดวางนอนนะครับอย่างที่เราเห็นไปเมื่อกี้เลย ตรงนี้จะมีพัดลม สิบสอง เซนมาให้ด้วยนะครับแต่ว่า Fan Mounting Option ตรงนี้เราสามารถใส่ได้ถึง สิบสี่ เซนนะครับแค่นั้นไม่พอยังเป็นรูสไลด์เห็นไหมฮะบริเวณนี้เป็นรูสไลด์ทั้งหมดนะครับถ้าเราอยากจะให้พัดลมอยู่ต่ำเราก็สไลด์มันลงมา อยากให้มันอยู่สูงเราก็สไลด์มันขึ้นไป สไลด์ได้ทั้ง สิบสอง และ สิบสี่ เซนติเมตรเลยนะฮะตรงนี้ถัดมาจะเป็นรูที่เราไว้ ร้อยสายพวกสายยางหรือว่าจะเป็นสายไฟอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เราเอาไปใช้อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ช่วยเหลือสำหรับคนที่ใช้หม้อน้ำที่ห้อยอยู่ข้างหลังเคสนะฮะ ตรงนี้นะครับในส่วนของ พี ซี ไอ ที่เสียบตรงนี้จะมีมาทั้งหมด สาม ช่องนะครับสำหรับเคส Mini ITX ก็ถือว่าให้มาครบครันแล้วแหละเพราะว่า ITX ส่วนใหญ่ก็จะมี พี ซี ไอ มาช่องเดียว สอง ช่องบ้างนะครับตรงนี้ก็รองรับสำหรับคนที่ใส่การ์ดจอแบบระดับเทพๆนะครับที่กินพื้นที่ สาม สล็อตก็สามารถใช้ใช้ได้เช่นเดียวกันนะฮะถัดลงมา บริเวณ power supply นะครับ อันนี้ก็จะเป็น power เอ่อ power supply mounting แบบ standard นะครับ เราสามารถ ตั้งแบบทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้ตั้งแบบแนวตั้งนะฮะ แต่ว่านอนแบบปกตินะครับ โดยที่ข้างๆนี้จะมีรู ventilation หรือว่ามีรูที่มันมีให้อากาศเข้าระบายอากาศเข้าระบายอากาศออกอะไรก็สามารถใช้ได้นะครับ ซึ่งรูตรงนี้ระบายอากาศให้ทั้ง power supply หนึ่ง และ hard disk สอง นะครับ เพราะ hard disk mounting อยู่ข้างในนี้ อีกด้านหนึ่งนะครับ อย่างที่กล่าวไปเราสามารถย้ายไอ้ฝาเคสอะคริลิกอีกฝั่งหนึ่งมาใช้ตรงนี้ก็ได้นะฮะ แต่ว่า ถ้าเราจะใช้แบบเดิมนะครับ ตัวนี้มี เอ่อ air filter นะครับ หรือว่าเป็นแบบกันฝุ่นมาด้วยนะฮะ โดยที่มันเป็นแม่เหล็กนะครับ เราสามารถงัดแล้วก็สามารถแปะเข้าไปได้ แต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ ฝุ่นยังพอสามารถเข้าได้อยู่นะฮะ แต่ว่าเราก็ถือว่าดีกว่าไม่มีนะฮะ ตรงนี้กันฝุ่นได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ เวลาแปะเราก็แค่แปะกลับเข้าไปนะฮะ ตรงนี้มันก็ดูดติดแล้วนะครับ เอาออกมาล้างเอาออกมาเป่าอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าวัสดุมันก็ไม่ใช่ฟองน้ำนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเหมือนพลาสติกกึ่งยางหน่อยนะฮะ สามารถแปะแล้วก็ถอดเช็ดถอดล้างอะไรก็ได้ตามสบายเลยนะฮะ ตรงพวกบริเวณ ไอ โอ นะครับไม่ไม่ได้อยู่ทางหน้าเคสนะครับ แต่ว่าจะอยู่ทางด้านข้างนะฮะ ตรงนี้จะเห็นว่ามี แอล อี ดี สอง อันนะครับ อันซ้ายมืออันนี้จะเป็น power แอล อี ดี นะครับ สถานะการทำงานของเครื่องนะครับ ถ้าติดก็ติด อันนี้จะเป็น hard disk status นะครับ หรือว่าสถานะการทำงานของ hard disk นะ ก็คือกระพริบกระพริบนั่นแหละครับ ถัดลงมาจะเป็นปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power button ตรงนี้วัสดุจะเป็น เหมือนเหล็ก brush อลูมิเนียมหน่อยนะฮะ ถัดลงมาจะมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง ช่องอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ จะเป็นสีฟ้า ลงมาจะมีรู สามจุดห้า สอง รูนะครับ รูบน อันนี้หูฟังนะครับ อันนี้จะเป็นไมโครโฟน และข้างด้านล่างจะเป็น reset switch นะครับ สายตรงนี้ ออกมาทางด้านหลังนะฮะ เราก็ไปต่อเข้าเมนบอร์ด แต่ว่าข้อดีของเจ้า Core X หนึ่ง ตัวนี้ ไอ้เจ้า panel ตรงนี้นะครับ เราสามารถถอดย้ายไปใส่อีกฝั่งได้นะครับ ที่จะให้ดูอีกฝั่งต่อไปนี้เลย ตรงนี้นะฮะ กล้องโฟกัสดูเห็นไหมครับ อันนี้จะมี เป็นช่องว้าไว้นะครับ เราสามารถใส่ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะตั้งเคสไว้ฝั่งซ้าย หรือตั้งเคสไว้ฝั่งขวาของโต๊ะคอม ก็สามารถทำได้ทั้งคู่ครับ หน้าเคสนะครับ เราสามารถแกะได้อย่างที่เห็นตรงนี้ ดึงมันออกมาเลยนะครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก ทางด้านหลังของหน้าเคสนะครับ ก็จะมี ventilation เหมือนกันนะครับ อันนี้จะไม่ใช่แม่เหล็กนะครับ แต่อย่างที่เห็นมันจำเป็นจะต้องบีบออกมาอย่างนี้นะฮะ เพราะว่ามันมีกิ๊บเหนียบอยู่นะฮะตรงนี้ วัสดุก็จะเป็นเหมือนตรงที่ใช้แม่เหล็กนั่นแหละครับ ก็คือจะเป็นกึ่งพลาสติกกึ่งยางหน่อยนะฮะ สามารถเช็ดและล้างทำความสะอาดได้โดยง่ายนะฮะ ไม่ได้มีแค่ตรงนี้ ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ บริเวณทางด้านบนนี้ ไอ้ ventilation ตรงนี้มันจะทำหน้าที่กรองฝุ่นให้กับพัดลมที่อยู่ตรงนี้นะครับ พัดลมตรงนี้เราสามารถใส่ได้ทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ และเอ่อหนึ่งร้อยสี่สิบ มิลนะครับ ตัวที่ให้มาจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ อย่างที่เห็นรูมีรูสไลด์นะฮะ เราก็สามารถดัดแปลงพลิกแพลงอะไรก็ได้นะครับ เอาตัวนี้ลงมาเหยียบมาลงข้างล่างหน่อย เหยียบไปขึ้นข้างบนหน่อยก็ได้นะครับ เป็นรูสไลด์แล้วแต่การใช้งานของเราเลย ที่ได้บอกไปเมื่อกี้นะครับว่า ไอ ไอ โอ ทางด้านหน้าสามารถย้ายได้นะครับ เราเปิดฝาเคสนี้ออกมา เราเอาไขควงไขสองที่นะครับ บนและล่าง ซึ่งอันนี้ผมไขไว้แล้วนะครับ เราก็ดึงออกเลยนะฮะ แล้วก็ย้ายไปอีกฝั่ง อีกฝั่งก็ถอดเหมือนกันนะครับ แค่เอาไขควงบนและไขควงล่างไขออกนะครับ ตรงนี้ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ตรง ห้าจุดสองห้า ตรงนี้ อย่างที่เห็นตรงนี้ใช่ไหมครับ มันเป็น thumb screw นะฮะ แต่ว่าเขาไขมาค่อนข้างแน่น เราก็จำเป็นจะต้องเอาไขควงไขออกนะครับสำหรับคนที่อยากจะย้ายในส่วนของ bay ห้าจุดสองห้า ขึ้นไปไว้ทางด้านบนนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องหักไอ้ bracket นี้ออกก่อนนะครับ ตรงนี้เราสามารถถอดไปเลยก็ได้นะครับสำหรับคนที่จะไม่ใช้ bay ห้าจุดสองห้า แล้วก็ จะเป็นพื้นที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับสำหรับการ์ดจอที่ยาวขึ้น หรือว่าจะเอาอะไรมาดัดแปลงใส่ก็ได้เช่นกัน ถอดฝาหน้าออกมานะครับ วิธีการใส่กลับก็ไม่ยากนะครับ แค่วางกลับลงไปให้มันลงล็อกนะฮะ แล้วก็ดันมันเข้าไปนะฮะ ให้ดังปึ๊กอย่างนี้นะครับ แค่นี้เป็นอันจบ ที่ผมได้พูดไปตอนเปิดรายการนะครับว่า Core X1 เนี่ยมันเป็นเคสที่สามารถ modify อะไรได้หลากหลายนะครับ เช่นกันตรงนี้เลย เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ฝา top panel ก็สามารถเปิดได้นะครับ หรือว่าฝาบนโดยใช้ thumb screw นะครับ thumb screw นี้ก็ไม่ร่วงเช่นเดียวกันนะครับ ปล่อยมือแล้วไม่หลุดหายนะฮะตรงนี้ เปิดขึ้นมานะครับ จะเห็นว่ามี ventilation เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูระบายอากาศนะครับ เป็นแบบแม่เหล็กเหมือนกันนะฮะตรงนี้อย่างที่เห็นเลย เราสามารถออกมาเช็ดออกมาล้างได้เช่นเดียวกับส่วนอื่นๆนะฮะ ทางด้านบนนะครับที่ได้แกะออกมาเมื่อกี้ผมยอมรับเลยว่าเคสตัวนี้เจ๋งมากนะฮะ ออปชันการติดตั้งอะไรสามารถทำได้หลากหลายมากนะครับ เพราะว่ามี bracket อันนี้มาให้ สี่ ตัวนะครับ bracket อันนี้เป็นน็อตสไลด์อยู่แล้วด้วยนะครับ ตรงนี้ยังสามารถสไลด์ได้อีกนะครับ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ใส่พัดลมใส่หม้อน้ำนะฮะอย่างที่เห็นเลย เราสามารถขยับได้แบบอิสระทุกตัวเลยนะครับ โดยที่ใช้น็อต thumb screw นะครับ ก็จะเป็นน็อตแบบไขมืออย่างที่เห็นตรงนี้นะฮะ ไม่ต้องใช้ไขคงไขควงอะไรให้ยุ่งยากนะครับ สามารถเลื่อนได้ตามสบายใจเลยนะครับ ส่วนจะเอาไปติดอะไรนั้น ติดหม้อน้ำได้สูงสุดนะครับ ก็ประมาณ สามร้อยหกสิบ มิลนะครับ หรือว่าอย่างที่เห็นนะครับ อันนี้หนึ่ง หนึ่งตอนนะครับ สองตอน สาม ตอนได้สบายๆนะครับ หม้อน้ำโดยที่จะติดไว้เหยียบซ้าย เหยียบขวา เหยียบหน้า เหยียบหลัง ยังไงก็ได้นะครับ อันนี้เป็นอิสระมากในการ modify พลิกมาทางด้านล่างนะครับก็ต้องละเอียดจริงๆนะครับเพราะว่าตัวนี้มัน Core X1 ถอดได้ทุกส่วนนะฮะทางด้านล่างก็ถอดได้นะครับอันนี้จะเป็น ventilation hole นะฮะบริเวณนี้จะมีดักฝุ่นมา สอง จุดนะครับอันนี้ก็เอาไว้ติดพัดลมพัดลมอะไรก็ได้นะฮะอันนี้จะเป็นของ power supply ซึ่งถ้าเราจะถอดทางด้านล่างนะครับเราต้องแกะอันนี้ออกก่อน ชึบแกะออกมานะฮะ อ่ะดันทางด้านหลังออกมาก่อนนะฮะ แกะออกมาแล้ว ก็จะเห็นว่าบริเวณ bracket ของฮาร์ดดิสก์นะครับจะมีรูจุดอยู่ตรงนี้เป็นน็อตนะฮะแล้วก็แกะน็อตนี้ออกมา แกะน็อตอันนี้สองตัวนะครับแล้วก็ไข thumb screw ออกนะครับ thumb screw ด้านหลังก็เช่นกันอันนี้ก็จะเป็นน็อตหัวแม่มือธรรมดานะฮะแกะออกมา ก็จะเห็นนะครับว่ามันแกะได้เช่นกันนะครับทางด้านนี้ก็เป็นแบบนี้นะฮะก็คือสามารถติดตั้งอะไรก็ได้นะครับตามสบายเอาพัดลมพัดลมมา อ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะครับเอาพัดลมมาวางก็ สามารถยึดได้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่สามารถ modify ได้แบบคือตามใจเราเลยแหละตรงนี้ ทางด้านใน Case นะครับมาเริ่มกันบริเวณตรง bay ห้าจุดสองห้า กันก่อนนะฮะอย่างที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นการล็อกแบบ basic basic เลยนะครับแล้วก็เอาอุปกรณ์ ห้าจุดสองห้า ไม่จะเป็น optical หรือว่าอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ล็อกดังแป๊กแค่นี้ก็คือจบนะครับในส่วนของ ห้าจุดสองห้า ก็มีมาให้ สอง ช่อง ถ้าเราไม่อยากใช้เราก็เปิดหน้า Case ออกมาที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นะครับสามารถไขน็อตออกตรงนี้นะครับแล้วก็ ทำให้บริเวณตรงนี้เป็นพื้นที่เพิ่มขึ้นได้โดยที่ไม่ใส่ bay ห้าจุดสองห้า ขยับมาทางด้านในนะครับก็มาดูกันที่ storage mounting option กันก่อนเลยนะฮะ อย่างที่เห็นบริเวณนี้นะครับจะมีที่ใส่ฮาร์ดดิสก์อยู่ สาม ตัวนะครับวิธีการถอดไม่ยาก เราแค่บีบอันนี้แล้วก็ดึงออกมานะครับจะเห็นว่ามี อันนี้เลยเราสามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ทั้ง สามจุดห้า นะฮะแล้วก็ สองจุดห้า ได้ทั้งคู่นะครับมีน็อตใส่มีตัวกันแรงสั่นสะเทือนอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับแต่วัสดุจะเป็นพลาสติกก็อาจจะแตกหักง่ายนิดนึงก็ต้องระวังกันหน่อยนะฮะ เวลาเราใส่เข้าไป เราก็ ดันเข้าไปแค่นี้จบนะครับให้มันดังแป๊กนิดหน่อยก็คือเรียบร้อยตรงนี้แล้วก็ไอ้เจ้า เอ่อ drive case ตรงนี้นะครับที่ใส่ได้สามตัวเราสามารถถอดได้เช่นกันนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างของ Case นี้สามารถถอดได้ทุกอย่างหมดเลยนะฮะก็คือสามารถ modify ได้หลากหลายนะฮะอีกส่วนหนึ่งตรงนี้จะมี รูร้อยสายไฟนะครับซึ่งเป็นยางตรงนี้เราสามารถร้อยไม่ว่าจะเป็นสายไฟของฮาร์ดดิสก์หรือว่าสายอะไรอื่นๆก็ได้นะครับเช่นพวกสายหน้า Case ถ้าจะให้ออกมาใต้บอร์ดก็สามารถร้อยเข้าตรงนี้ได้อีกส่วนหนึ่งอันนี้ ใต้ ซี พี ยู นะครับบริเวณตรง heatsink ตรงนี้เราสามารถใส่ ฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า ได้อีกนะครับไม่ว่าจะเป็น เอส เอส ดี หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าคนที่มี Mini ITX และใช้ เอส เอส ดี ตัวเดียวนะครับผมแนะนำใส่ตัวนี้ดีกว่าแล้วก็เจ้าไอ้ hard disk case สามจุดห้า ตรงนี้ก็ถอดไปเก็บที่อื่นนะครับเราก็สามารถวางอุปกรณ์อะไรได้หลากหลายทางด้านล่างตรงนี้ เช่นเดียวกับ Case รุ่นใหม่ๆนะครับ Core X1 ตัวนี้ก็จะมีบริเวณทางด้านหลัง ซี พี ยู ตรงนี้นะครับเราสามารถถอดใส่ heatsink อะไรได้โดยง่ายนะครับโดยการใส่ขันน็อตอะไรตรงนี้ก็สามารถทำได้ไม่ต้องถอดบอร์ดขึ้นมา บริเวณนี้นะครับก็จะมีที่โล่งเหลือไว้นะครับ ตรงนี้เราสามารถติดตั้งพัดลม เราสามารถวางปั๊มของชุด water cooling หรือว่าวางอะไรก็ได้นะครับ ที่สำคัญบริเวณนี้อย่างที่เห็นนะครับ จะเห็นว่ามีพื้นที่เหลือเฟือมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถใส่ power supply ขนาดใหญ่แค่ไหนก็ได้นะครับ คุณจะใช้ สองพัน วัตต์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์อะไร ยาวแค่ไหนก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ เช่นเดียวกับการ์ดจอก็สามารถใส่ได้ประมาณ สี่ร้อยมิลลิเมตรเช่นเดียวกันนะครับ สุดสเปคเลย สำหรับเคส Thermaltake Core X1 นะครับผมถือว่าเป็นตัวเลือกระดับ top ๆเลยนะสำหรับคนที่ใช้เคสแบบ Mini ITX นะครับซึ่ง Mini ITX ตอนนี้ก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่พวกกลุ่มใช้ เอช ที พี ซี แล้วนะครับแต่ว่าพวก Gaming หรือว่า Overclocker ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่ามีพวกเมนบอร์ดมีการ์ดจออะไรสำหรับ ITX ออกมาให้ใช้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้เจ๋งเพราะว่ามันมี mounting option หลากหลายนะครับ เราสามารถย้ายพัดลมพัดลมทำอะไรก็ได้นะครับ ติดตั้งอะไรก็ได้ อุปกรณ์ทุกอย่างให้มาครบครันนะครับ ฝาเคสก็ยังย้ายได้บนถอดได้ล่างถอดได้ ทุกอย่างผมถือว่าเจ๋งนะครับ ตัวนี้สำหรับคนที่ชอบ modify นะครับ การติดตั้งอะไรต่างๆ ก็ถือว่าง่ายเพราะว่า น็อตส่วนใหญ่นะครับเป็น thumb screw ทั้งหมดนะครับถ้าเราประกอบเคสโดยที่อ่ะถ้าไม่นับในการติดตั้งเมนบอร์ดนะครับเราก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ไขควงเลยด้วยซ้ำนะฮะตัวนี้สำหรับราคาของตัวนี้นะครับอยู่ในระดับค่อนข้างถูกนะครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะฮะกับออปชันระดับนี้ผมถือว่าเจ๋งมากเลยนะครับยังไงต้องขอบคุณทางบริษัท Thermaltake ประเทศไทยด้วยนะฮะที่ได้ส่งเคสตัวนี้มาให้ได้รีวิว ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน Overclockzone ก็ต้องขอลาเพื่อนไปก่อน พบกันใน episode หน้าที่ Overclockzone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ